ผมอยากทราบว่าถ้าอวัยวะเพศผู้ชายเกิดหักขึ้นมา มันจะกลับกลายเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ และถ้าถ้ากลับกลายเป็นเหมือนเดิมแล้ว เราจะเป็นหมันหรือเปล่าครับ
คำตอบก็คืออวัยวะส่วนนั้นหักได้ครับถึงแม้ว่าไม่มีกระดูก ถามว่าทำไมหักได้ ถ้าเรานั่งมองอวัยวะสมมติตอนกำลังแข็งปึ้งอย่างนี้นะไอ้ตรงนี้เลือดก็คั่งเต็มที่จริงไหมครับเลือดก็ไปอยู่ในใยกล้ามเนื้อคั่งเต็มที่เลยใช่ไหมครับ เกิดมีกิจกรรมแล้วผิดมุม ถ้าเกิดว่าเราให้ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายปฏิบัติการ เข้าใจไหมครับ และถ้าอวัยวะนั้นมันมีความแข็งแกร่งเกินไปบางคนไปกินยาเพื่อมันแข็งแกร่งเกินไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดปฏิบัติการไม่ดีหักโคมป๊อกเลยนะครับ ป๊อกเลย ถามว่าคุณหมอเชื่อมได้ไหม ได้ แต่เชื่อมแล้วจะเหมือนเดิมไหม อันดับแรกฉี่ได้เหมือนเดิมเด็ดขาด นะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นมากจนกระทั่งไม่คืนก็ไม่เป็นไรนะเพราะอวัยวะนั้นเขาไปทำสองอย่าง หนึ่งเอาไว้ปัสสาวะสองเอาไว้ทำกิจกรรมใช่ไหมครับอย่างน้อยก็ทำปัสสาวะได้ส่วนอันดับต่อไปถามว่าจะเป็นหมันไหม คำว่าเป็นหมันก็คือผู้ชายคนนั้นไม่สามารถทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้ถูกต้องไหมครับ ต้องไม่มีสเปิร์มใช่ไหมครับไม่มีตัวอสุจิใช่ไหมครับถึงจะเป็นหมันแต่คนคนนี้มีไหมครับ มีเพราะฉะนั้นการผลิตสเปิร์มยังเหมือนเดิมไหมครับถึงอวัยวะหักเหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอวัยวะนั้นมันหักแล้วมันนิ่มนะครับมันขยายไม่ได้ปัจจุบันเขาใส่แกนได้ครับ แกนครับเป็นแกนครับใส่เข้าไปแล้วจะต่อเข้ามาที่ท่อตรงแถวๆนี้มีน้ำตบปุ๊บแกนตุ๊บ นะครับก็สามารถปฏิบัติการได้เหมือนเดิมไหมครับ สรุปว่าไม่เป็นหมันนะแต่ว่าอีตอนเป็นแบบนั้นคงเจ็บเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรเนี่ยให้บรรยะบรรยังบ้างนะครับอย่ารุนแรงนะ โอเคนะครับ
รักคืออะไร